ไปร่อนสะดำเพิ่น สิไปพาพี่น้องเลาะไปร่อนส้มมัน กำลังสิ พี่น้อง ตามไปนำกัน ภาพบรรยากาศแม่น้ำโขง หรือว่าแม่น้ำของ ช่วงนี้น้ำบกเนาะพี่น้อง สวย มีแต่หิน น้ำไหลดีพี่น้อง ตามไปนำกันพี่น้อง บรรยากาศ สวยงาม เขื่อนเนาะพี่น้อง นี่คือเขื่อนร่อนสะดำ ตามดูตามชมกันพี่น้อง ว่าเลาะแม่น้ำโขงสิเป็นจั่งใด ธรรมชาติสวยบ่ ติดตาม ตอนนี้ถ่ายวิวเขื่อนให้เบิ่งก่อน สวยๆ พี่น้อง เก็บบรรยากาศ ก่อนสิข้ามแม่น้ำโขง ไปบัดนี้ ลงท่าบักเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สิไปต่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตามตอนล่องน้ำไปร่อนส้มบัดนี้ กำลังออกรถ ลงท่าบักหรือว่าท่าเฮือแพ ข้ามใส่ร่อนส้ม เลาะแม่น้ำโขง เก็บบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาให้เบิ่งนำกัน จะได้บรรยากาศ ทางลงท่าบัก ท่าบักร่อนสะดำ ข้ามใส่ร่อนส้มพี่น้อง ข้ามไปทางเขื่อนเพิ่นเนาะ บัดนี้ก็มาฮอดท่าบักแล้ว เก็บบรรยากาศท่าบักก่อน ท่าข้าม น้ำบกแฮง นี่คือบักสิไปพี่น้อง ลถถิ่มไว้นี่พี่น้อง นี่คือรถ บัดนี้ไปแล้วบัดนี้ ສອງຝັ່ງແມ່ນ້ຳໂຂງ ລ່ອງເຮືອໄປລອນຊົມ ທຳມະຊາດສ້າງໃຫ້. ສວຍງາມບໍ່? ໃຜວ່າສວຍງາມຄອມເມັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ ທຳຄລິບຕໍ່ໄປໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງອີກ ເປັນກຳລັງໃຈພີ່ນ້ອງ ຄອມເມັນໄດ້ ຄອມເມັນໄດ້ ຕິເຕືອນໄດ້. ນີ້ຄືເຂື່ອນຂ້າງຫຼັງ ເລາະໄປຕາມແມ່ນ້ຳໂຂງ ເກັບບັນຍາກາດໄປເລື້ອຍໆ. ສາມຮອນລອນຊົມພີ່ນ້ອງ. ສອງຝັ່ງແມ່ນ້ຳໂຂງເພິ່ນ. ນີ້ຄືຕອນຣີວິວຄລິບແມ່ນ້ຳໂຂງລ່ອງແພ ຫຼືວ່າເຮືອພັກ ເພື່ອຊິຂ້າມໄປລອນອີຊົມ. ຕິດຕາມໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງ ວ່າສອງຝັ່ງແມ່ນ້ຳໂຂງມີຫຍັງສວຍງາມ ຕື່ນຕາຕື່ນໃຈບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຕິດຕາມ. ບັນຍາກາດທ້ອງຟ້າສວຍງາມມື້ນີ້ ແດດຂະໜາດ ແດດປ່ຽງໆ ພີ່ນ້ອງ. ຫີນ ລ່ອງໄປເລື້ອຍໆ ສາມຮອນ.
เอาพี่น้อง งามบ่ ใกล้สิฮอดแล้ว บรรยากาศ วิวสวยๆ พี่น้องเบิ่ง ว่าสิฮอดท่านี่พี่น้อง นี่หินธรรมชาติสวยงาม สวยๆ พี่น้อง ฮอดท่าจอดแล้วนี่ ตามนำกันพี่น้อง บรรยากาศ ออกไปพี่น้อง ต้นไม้ ใส่เครื่องหางยาวพี่น้อง ที่หานะ สัญจร ต้นไม้ เป็นกอเป็นดอนพี่น้อง มีแต่กอแต่ดอน ใส่หางยาวเป็นดัก เที่ยวไปชมนำกัน สวยงาม ฮอดแล้วพี่น้อง ท่าจอดพี่น้อง ที่จอดแล้ว หางดอนส้มพี่น้อง นี่คือดีเพิ่น หางดีเพิ่น ยามน้ำบก หินฟู สวยพี่น้อง บรรยากาศ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง ฮอดท่าจอดเฮือแพ บ้านดอนส้ม แดดคักบัดนี้ หางดอน บรรยากาศ ฮ้อนๆ พี่น้อง หาฮ่มก่อน หลบแดดก่อน บ่ไหว บ่ไหว โอ้ย ได้ฮ่มแล้วพี่น้อง หาหม่องหลบแดดก่อนติ แดดหลายบ่ไหว บรรยากาศ ท่าเฮือแพ มาได้เลาะพี่น้อง พาเลาะตามแคมของ น้ำบกแล้วแห้งหลาย ตอนนี้ เลาะแคมของก่อน เก็บบรรยากาศ ช่วงมาช่วงนี้มีแต่สร้างดีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ดีเพิ่นพังไปแล้วช่วงนี้ เก็บภาพเลาะแคมของ เอาพี่น้อง บรรยากาศ น้ำเขียวดี ได้เวลากลับแล้วพี่น้อง เวลากลับ เลาะตามแม่น้ำโขง สองฝั่งโขงครับ บ่อนเก่าพุ้นนะพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง ภาพข้างหน้า งามบ่ หินพี่น้อง หิน สงบสงบ งามอยู่ สวยบ่ พู้นที่เห็นข้างหน้าขาวๆ คือลอนสลัมพี่น้อง เห็นหลังคา หม่องเขื่อน หม่องที่จอดรถไว้สิกลับแล้ว เก็บ บรรยากาศข้างสองแม่น้ำโขงให้พี่ให้น้องชม งามบ่พี่น้อง พู้น เห็นข้างหน้า คือหม่องเขื่อนหม่องจอดรถเนาะพี่น้องเนาะ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ວ່າຊິພາພີ່ນ້ອງໄປຖ່າຍຄລິບຫຍັງອີກນີ້. ຢາກຈອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຮອດແລ້ວ. ບາຍບາຍ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເດີ. ບັດນີ້ຂຶ້ນລົດກັບ ບັດນີ້ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປ ວ່າຊິໄປໃສ. ບາຍບາຍ.